สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้เฮาก็ได้มาอ่าเห็นอีกเคสหนึ่งทุกคนก็คืออ่าเบิ่งจากสภาพเรือนซานบ้านซองเนาะทุกคนเนาะเฮาก็โอ้โธ่ถือว่าหนักหนาสาหัสพอสมควรเนาะแต่ว่าเฮาก็จะเข้าไปลงเบิ่งรายละเอียดความเป็นจริงเนาะว่าเพิ่นอ่าเป็นอยู่จังใดครอบครัวเพิ่นมีนำกันจักคนอาชีพเฮ็ดหยังหั้นนะรายละเอียดเนาะเฮาก็จะเข้าไปอู้ไปลม ไปสอบไปถามเบิ่งว่าครอบครัวเพิ่นเป็นอยู่จังใดอาชีพเฮ็ดหยังเนาะก็โอเค ตอนนี้เฮาก็ได้อยู่หน้าเฮือนของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาก็เข้าไปอู่ลมนำอ่าเพิ่นพร้อมๆกันเนาะ ก็เนาะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเฮือนซานบ้านซองของเพิ่นเนาะทุกคนนั่นน่ะก็จะประมาณนี้เนาะเฮือน เป็นเฮือนฝาไม้เหี้ยทุกคนเนาะก็คือบอนตุบนี่ก็ออกมาก็คือตกลงมาไปหมดเนาะมีแต่ไม้ฟากอ่าเก่าๆอยู่อ่ามันเตือยแบบนี้เนาะสำหรับตัวเฮือนก็คือมุงเป็นหญ้าคาทุกคนถ้าเป็นหญ้าคาที่ว่าเก่าพอสมควรเลยเนาะฝาเฮือนเนาะบางบอนบางซองก็คือได้ใส่เป็นอ่าเป่าเนาะใส่เป็นเป่ามาตาบใส่ทุกคนห้องน้ำนี่เป็นห้องน้ำเพิ่นทุกคนเนาะนี่อ่าฝาเฮือนจะใส่เป็นอันเป่าแบบนี้แหละมาตาบใส่เนาะนี่เฮือนซานฝาไม้ฝาหยังโอ้ทุกนะอันนี้ตกลงมาเมื่อเราทุกคนเนาะอันนี้ก็ใส่เป็นสังกะสีเนาะใส่อันนี้เอาไม้ค้ำไว้นะโอ้ทุกคนทุกคนเบิ่งสีหน้าเนาะมีเป็นสังกะสีกับเป่าเนาะบังไว้เพอฝนมามันจะสาดเข้าเด้บ่นี้เนาะถ้าว่าบ่แปลงดีๆเนาะอันเก่ามันอาจจะตกลงมาหมดแล้วเนาะแล้วก็ใส่เป็นสังกะสีเก่าหั่นตาบใส่เนาะทุกคนเนาะนี่ฝาเฮือนก็คือโดกไปหมดแล้วเนาะเป็นเฮือนขนาดประมาณหก หกเมตรคูณสี่เมตรประมาณนั้นแหละเนาะเป็นเฮือนน้อยๆนะทุกคนเนาะโอ้โถโถโถทางหน้าเป็นฝาลายคัดนะโอเคเนาะสภาพของเฮือนก็จะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปอู่ลมน้ำเพิ่นเนาะ เบิ่งก่อน
เรา
โอเคเนาะเฮาก็ได้เข้ามาหาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยสบายดี
สบายดี
อ่าสบายดีอืมอันนี้เป็นเฮือนของเฮาอ่ะ
แม่นแหละ
โอ้อันนี้เป็นลูกชาย
เจ้า
โอ้ขออนุญาตเอิ้นแม่เนาะทุกคน
อืม
อันอันขออนุญาตถามเจ้าชื่อหยังก่อน
ตีบ
ชื่อตีบ
เจ้า
ชื่อแม่ตีบเนาะทุกคนอายุจักปีแล้วเด้
โอ้หดสี่สิบปลายแล้วสี่สิบห้าสิบหกเนาะ
สี่สิบห้าสี่สิบหก
เจ้า
อ๋ออันนี้มันเฮือนเฮาอ่ะ
แม่นละ
ปลามันมันปวดบ่ได้เด้เนาะ
แม่นโอ้
<laughs>
นั่นนี่โอ้เฮาทุกข์เจ็ดนี่ดอก
อืม เบิ่งสองเลยเนาะอันน่ะผัวไปทางใดก็ได้นี่นะ
แล้วขี้สร้างบ่มาเถื่อ
ไปขี่ช้าง
เจ้า
ไปรับจ้างเพิ่นติ
นั่นน่ะ
อืมไทเฮือนเฮามีนำกันจักคนก็แม่
เทือนเฮาแทบทั้งหมดแต่สามคน
สามคนก็คือมีแม่มีพ่อ
พ่อแม่เราอยู่ผู้เดียว
บ่ว่ามีมีเจ้าแล้วก็มีผัวเนาะแล้วก็มีลูกคนหนึ่งอันนี้มันลูกเนาะ
แม่น แม่นล่ะ
ชื่อหยังก็ลูกชายจัง
พิมพา
พิมพา
เจ้า
จักปีแล้วเด้
เจ็ด
สามสิบเจ็ดปี
แม่น
โอ้พอดีรุ่นราวคราวเดียวกับเฮาเนาะทุกคน <laughs> รุ่นราวคราวเดียวกันอืมเฮ็ดหยังก่อนลูกชายแต่ละมื้อน่ะ
ไป ขี่แต่ช้าง
ขี่ช้างไปรับจ้างเพิ่นน่ะ
แม่นล่ะ
มื้อหนึ่งเพิ่นให้เท่าใดก่อน
เขาให้เป็นเดือน เดือนละ
โอ้ก็คือไปไปเป็นควานช้างเพิ่นเดือนหนึ่งเพิ่นให้ล้านหนึ่งกับหกแสนกีบเนาะ
แม่นแหละ
อ๋อแสดงว่าสองคนไปนำกันเนาะมีผัวเจ้ากับมีลูกชายเนาะ
แม่น แม่นล่ะ
อืมก็คือพาเพิ่นไปขี่ช้างก็เดือนหนึ่งก็ได้อยู่สามล้านกับสองแสนเนาะ
แม่น
อ่าก็พอกินอยู่ว่าแม่
จากพ่อคันเฮาบ่ทุกข์เฮาได้เท่าใดก็ซื้อแต่ข้าวกินซื้ออันของกินซื้ออันนี้อันนั้นมักเผ็ดนั่นมากินของกิน
อ๋อ อืม
ส่วนหลายข้าวนั่นแหละส่วนหลายมันแพงข้าว
ส่วนหลายมันซื้อข้าวเนาะ
แม่นแหละ
หมดนำข้าวเนาะ
แม่นแหละ
เฮาบ่ได้เฮ็ดไร่อะ
บ่
บ่ได้
แม่น
มีแต่ให้อันผัวเจ้ากับลูกชายนี่ไปขี่ช้างนำเขาเนาะเป็นเดือนก็คือรับอ่าเขารับตลอดเลยเนาะ
แม่น แม่น
อืมเฮ็ดได้จักปีแล้วก็
โอ้ลูกหังอีกับผัวหังเข้าตี
อันไหนได้จักปีแล้วก็
บ่ฮอดปีเทื่อ
เออหากับเขาได้
แม่นแหละ
จักเดือนซั่นน่ะ
หังอีฮอดบ่อีฮอดเดือนมื้ออื่นมื้อฮื้อฮอดเดือน
เออแสดงว่าเป็นเดือนทำอิฐเนาะ
แม่นแหละ
อ๋อ
ทางไอ้ไป
โดยโดยโดยป้าเป็นจั่งใดเฮือนซานเฮาคือว่าเปเพมันบ่มีแผนจะแปลงอ่ะ
บ่มันบ่มีหญ้าโอ้หญ้าเขาปอกเปิ้นงัว หมดงอกินหมด
ซื้อสังกะสีมาใส่เอา
ถ้าคันได้เงินบ่ได้เงินเถื่อ
ยังบ่ได้เงินเทื่อเนาะ
เนาะ
เพราะว่าน่ะผัวเจ้ากับลูกก็หาก็ไปเข้าเดือนนี้ซื่อๆเนาะ
แม่นเออ
เอออันดินเฮือนนี่แม่นของเฮาติ
แม่นโอ้มันของเฮาซื้อแหละ
แม่น โอ้ซื้อเอาวะ
เจ้า
ซื้อนำไทบ้านนี่
แม่นแหละ
เท่าใด
โอ้ตอน เฮาซื้อตอนเฮากำลัง มาอยู่นี่ โอ้เจ็ดสิบปลายโอ้
เจ็ดสิบปลายเท่าใดก็
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบอันเงินตะกี้นั่นแหละ เจ็ดสิบพันนั่นแหละ
เออเจ็ดสิบพันกีบเออ
<laughs> เขาเขากลงหนึ่งแห่งหันสองคน
อ๋อ
ดินอันนี้
เนาะ
มันของเฮาแท้แหละอันนี้มันมันของผู้อื่น
อ๋อแสดงว่ามาอยู่นี่โดนแล้วเนาะ
แม่นแหละ
จักปีแล้วอยู่นี่น่ะ
สาวปลายปีแล้ว
อ๋อเฮาบ่มีดินไร่ดินนา
บ่เฮาโคเฮาโคนำในบ้านในบ้านบ่เฮานี่
บ่มี อืมมันมีเจ้าของหมดแล้วติ
บ่มี อืม
อืมถือดินจับจองเขาเจ้าหมดแล้วเนาะ
อืม
แต่กี้เฮาเฮาอยู่ไสก็แต่กี้น่ะอยู่บ้านใดก็
ตะกี้เฮาอยู่อันห้วยกระซักพุ่นนี่ห
ห้วย้กระซัก
วย ห้วยกระซัก อันกองอันห้วยโป่งหั่นนี่
อืมแล้วเป็นหยังเฮาคือว่าย้ายมาพี่เด้
เอาผัวอยู่นี่เนาะ
เอาผัวพี่
แม่นน่ะ
เอาผัวใหม่น่ะ
แม่นล่ะผัวใหม่อันนี้ลูกผัวเก่า
เอ่อต้น อันนี้ลูกผัวเก่าอ่ะ
แม่น
เขาเจ้ามีสองผัวเนาะ
แม่นน่ะ
ผัวทมิตรมีลูกจักคนก็
ผัวทำอิฐก็มีสามมีสี่คนอ๋อ
สี่คนน่ะลูกอ่ะ
อืม
อ๋อแล้วมาผัวใหม่นี่บ่มี
บ่
บ่มีแล้วมาอยู่นำเจ้าจักคน
อยู่แต่ลูกอันนี้ผู้เดียว
ผู้เดียวนี่
แม่นน่ะ
ชื่อหยังก็
สิพิมพา
พิมพาเนาะเออถามตะกี้นะทุกคน
<laughs>
ชื่อพิมพายังยี่สิบเจ็ดได้เข้าโรงเรียนอยู่ป่ะ
บ่บ่เข้า
เข้าฮอดมหยัง
บ่เข้าจักหน่อยแหละ
บ่ได้เข้าเลย
บ่
อ่า <laughs> รุ่นราวคราวเดียวกับเฮาทุกคนเฮาก็ยี่สิบเจ็ดปี <laughs> เอ่อเป็นเสี่ยวกันแล้วเนาะ <laughs>
<laughs>
ป้ามื้อหน้าสิได้มาเรียนอันขี่ช้างนำเจ้า
ลิ้นได้ไหม
<laughs> บ่ได้เรียนได้หยังอะไปขี่ได้เรียนแล้วเนาะ
จ้าจ้า
อืม ป้าเป็นจั่งใดเฮือนเฮานี่ ก็สิมีแผนสิแปลงอยู่ติพิมพา
อืม
มีอะ
ตอนหน้าจากจะมี
แต่เดี๋ยวนี้ยังหาเงินบ่ได้เทื่อเนาะ
ตอนหน้า เออ
จ้าจ้า
อืม
เดี๋ยวนี้ยังกำลังหาเงิน
ที่ที่ผ่านมาตอนที่บ่ไปขี่ช้างนี่อันเฮ็ดอาชีพหยังก็ไทเฮือนเฮาน่ะ
ซื้อข้าวกิน เอ้ยไป
ลูกจ้าง
เฮ็ดกรรมกรนั่นแหละ
กรรมกร ก่อสร้าง
อ๋อ หาเช้ากินค่ำไปแบบนั้นเนาะ
เออนั่นแหละ
ไปรับจ้างเขาเจ้าได้เงินมาก็ซื้อข้าวมากินเนาะ
เออแม่นแหละ
อ๋อเพราะว่าบ่มีดินไร่ดินนาเลยเนาะ
เจ้า
อืม ดีแต่ว่าได้ซื้อดินบ่นี้ได้เนาะ
แม่น
อันแล้วบ่สิ้นพ่อแม่ของผัวอยู่นี่ติ อยู่บ้านเนี่ย
เราก็อยู่หั่นนี่ เฮือนแม่นเฮือน
พ่อแม่น่ะ โอ้เนี่ย
อืม
เอออันนี้มันเฮือนของแม่พ่อแม่ของผัวเนาะ
พ่อแท้ตายแล้วยังแม่
โอ้ยังแต่แม่
แม่น
เราอยู่นำไผก่อน
เราก็อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวอ่ะ
แม่น
โอ้
เดี๋ยวนี้เราไปอยู่อันบันแอนเพิ่นแล้วอยู่นำลูกเรา
โอ้ย่าไปอยู่นำลูกติ
อืมบ่แม่นเราย่างเฮาไปส่ง <laughs> จูงไปส่ง
<laughs> โอ
บ่มี
้
บ่มีตาตาบ่เห็นตาบอด
เอ้าเพิ่นบ่เห็นน่ะ
แม่นแหละ
แม่นเจ้าไปส่งอ่ะ
แม่น
เดี๋ยวนี้เฮือนนี่บ่มีคนอยู่เนาะ
บ่
เออในทุกคนเนาะเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนอ่าแม่เฒ่าเพิ่นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าบ่มีคนอยู่เนาะ
อืม แม่น
อืม อันนั้น เดี๋ยวนี้นี่กำลังให้ลูกชายกับ ผัวนี่ไปซอกเงินเพื่อจะตั้งเฮือนเนาะ
แม่นเออ
ถ้าได้เฮือนอยู่นี่ดีเนาะ
เจ้า
ฝนตกมาบ่หัว
หักหัว
หัวเนาะ
คันตกแห้งหักหัวคันตกพลังเพลคอยแถมหักบ่หัวปานใด
เออ อืมเบิ่งฝาเฮือนเนาะทุกคน
ก็สุดแล้วความจุตั้งเฮือนมานี่
อยากอยากได้เฮือนใหม่เนาะแต่ว่าหาเงินยังบ่ได้เนาะ
แม่นแหละ เออ
นี่เป็นมอดเป็นหยังหมดแล้วก็ทั้งนั้นเนาะ
อืมมัน
อันนี้บ่นอนของพิมพา
เออ
อันนั้นบ่นอนเจ้ากับผัว
แม่นแหละ
อืม
บางหันความทุกข์ความยากบางหันความจนเฮาบ่มีพ่อบ่มีแม่พ่อแม่ตายค่อยหยังน้อย
อันนี้ อ๋อ เจ้าบ่มีเอื้อยมีอ้ายอะ
บ่
มีแต่ผู้เดียวนี่
แม่นแหละ
เราตอนยังน้อยอยู่นำไผซั่นน่ะ
อยู่นำแม่นาหั่น
อ๋ออยู่นำน้า
เออ
เพิ่นเลี้ยงมาติ
แม่น
อืมหลังจากได้ผัวผู้ที่หนึ่งก็อยู่นำเขาเจ้า
แม่น
แล้ววันนี้ป้ากัน
แม่น
อ๋อ ในบ่อนดังไฟเนาะ <laughs> ดังไฟหนึ่งเข้า บ่อนแต่งอยู่พอกินกับบ่อนนี้เลยเนาะ
เออ
ในบ่อนนอนกับบ่อนนี้นะ อยู่ติดๆกันเลยทุกคน บ่อนไว้ถ้วยไว้บวงก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ฝนมานี่หัวเอาเนาะ
แม่นอ๋อ
ได้ใส่เป็นอันน่ะเป่าอันนี้มาบังไว้เนาะ
อืม
เออ
ความทุกข์ความยากเออคันเฮามีพ่อมีแม่ทุกข์ฮู้บ่ทุกข์ฮู้สำบายฮู้บ่ฮู้
อื ม ข้าวสารข้าวหยังก็ยังมีกินว่ะ
แม่
มีเนาะ
มีน้อยหนึ่ง
มีนั่นซื้อเอาติ
อืม
กิโลเท่าไหร่อยู่พี่
โลสิบเจ็ดพัน
สิบเจ็ดพันนะ
แม่น
โอ้แพงแล้วเนาะ
แพง
อืม อันนั้นแม่บ่ซั่น ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเห็น อยู่ในคลิปนี้เราอยากอ่าสมมุติว่าเพิ่นอยากช่วยเหลือสิแม่อยากให้เพิ่นช่วยหยังบ่
อยากได้โอ้ลูกเอ้ยสุดความอยากได้หั่น ยันเพิ่น <laughs> จักบ่อยากช่วยเฮาทุกข์
อืม ถ้าว่าเพิ่นอยากช่วยนี่อยากได้หยังเดี๋ยวนี้
อยากได้อันสังเสียนโอ้อยากได้เฮือนอยู่หั่นโอ้
อยากได้เฮือนอยู่เนาะ
แม่นแหละ
เพอเฮือนนี่มันก็เปหลายแล้วเนาะ
แม่นโอ้
อืม หลักๆก็มันอยากได้เฮือนเนาะนี่เนาะ
เอออยากได้เฮือนหั่นแหละ
อืม โดยโดยโดยแท้เบิ่งเฮือนเนาะทุกคนเนาะ
อืม
เพราะว่าจิแปลงก็แปลงบ่ทันเนาะมีแต่ซอกเงินซื้อข้าวกินเนาะ
อืม แม่นอ๋อ
เงินเก็บเงินหยังก็บ่มีเนาะ
อืมเสียภาษีเด้เสียค่าน้ำค่าในเด้ค่าข้าวเด้เราก็เสียหมดเราก็แม่นเงินหมด
อืม อืม มื้อมื้อเช้านี่มื้อเช้านี่ก็พากันไปที่พอทั้งพอทั้งลูกนี่
เจ้า
ไปแล้วก็มื้อแลงก็กลับ
เออ
อ่ากินข้าวกินหยังนำเพิ่นน่ะ
อืม
อ่า
กินจะพุ่น
ข้าวแลงก็กินนำเพิ่น
บ่กินเฮากิน
กินเฮาเอาเอาข้าวไปกินน่ะ
ข้าวเฮาหั่นแหละไปเออ
โอ้ก็แสดงว่าข้าวเนี่ยแม่นของเฮาเอาไปเนาะ
แม่นแหละ
ของกินได้ซะน่ะ
ของกินก็แม่นของเฮานี่เดียว
น่ะโอ้แสดงว่ามันการกินการอยู่มันขึ้นกับเฮาหมดเนาะ
แม่นโอ
ว่าล้านหกถือว่าน้อยแล้วเนาะเงินเดือนเนาะ
ยังว่าหั่นแหละ
ตกเป็นเงิน
บ่พอบ่พอกินบ่กุ้มกิน
เงินบาทก็เท่า สองพันปลาย
อืม
สองพันกว่าบาทซื่อๆเนาะเดือนหนึ่ง
อืมแม่น
อ๋อ
ถือก็ว่าก็
มาซื้อข้าวกิโลหนึ่งสิบเจ็ดพันปลาทูเป่าหนึ่งก็เกือบล้านแล้ว <laughs>
บ่ห่มซ้ำล้านหนึ่งบ่ห่มซ้ำข้าวเป่าหนึ่ง
อืม อืมแท้ได้เนาะ
เออ
เงินเฮายังบ่มีไฟฟ้า
บ่
โอ้
เงินเขาเก็บหมดแล้ว
โอ้
จัก
บ่มีไฟเนาะทุกคนเนาะ
ปี ละบ่ฮอด
ไฟฟ้าเนาะบ่ซั้นตอนคืนอยู่แนวใดซั้นน่ะ
แต่อันผู้ชายหั่น
แต่ไฟสาย
แม่น
<laughs> กินข้าวแลงแล้วก็นอนแล้วเนาะ
แม่นอ่ะ
อืมอ๋อๆป้าโธ่ก็จะประมาณนี้เนาะแม่เนาะอันเฮือนครอบครัวเฮาทั้งหมดก็เดี๋ยวนี้อยู่นำกันอยู่สามคนเนาะ
แม่นอ่ะ
ก็คือลูกผู้นี้กับพิมพานี่เป็นลูกของผัวเก่า
เออ
แต่ว่ามาอยู่นำเฮาเนาะ
แม่น
อืมก็ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเหลือมาก็อยากได้เฮือนนี่แหละเนาะ
เออ
อยากได้เฮือนอยู่เนาะทุกคนเนาะ
อืม
เพราะว่าหาเงินแต่ละมื้อมันบ่ทันก็คือฮู้แหละ
อืม แม่นแหละ
อ่าเขตเฮามันหาเงินลำบากเนาะ
แม่นอ่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นเฮาจะเอาเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกันเด้อ
เออ
แม่เด้อ
เออ
ช่วยเหลือเอาไว้อ่าซื้ออยู่ซื้อกินซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อมันหยังก็ตามใจ
เออ
อืมเฮาจะช่วยเหลือเฮาไม่พบมาเห็นแล้วนี่เฮาจะช่วยเหลือแม่สองแสนนะ
เออเออ
เอาไว้ซื้อข้าวซื้อหยังเด้อแม่เด้อ
เออ
เจ้าเจ้า
ขอบใจลูกเอ
อันน่ะอัน้นี้มันเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอ่าอยู่ทางสหรัฐพุ่นแหละเพิ่นชื่อว่าแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณี
ยสาธุ เออ เออ เออ
เพิ่นส่งเงินมาไว้นำเฮา
อืม
อ่าเอาไว้ช่วยเหลือเบื้องต้นเมื่อในเมื่อที่เฮามาพบมาพ้อแบบนี้
อืม เออ
เอาขอมกขอบใจแล้วก็อวยพรให้เพิ่นเด้อ
เออเออ เออสาธุขอบมุกขอบเจ้าลูกหลาน
เอาพิมพ์พาขอบใจเพิ่นนะ เจ้าเจ้าเอากะบ่ซั่นก็เฮาก็ขอให้ไทเฮือนเฮาซอกเงินได้หลายๆเนาะ
แม่น
พิมพาตั้งใจเด้อเจ้า <laughs> ส่วนพอซอกเงินซอกคำตั้งเฮือนให้แม่อยู่เด้อบางทีถ้าว่าโชคดีอ่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือมาฮู้เฮาก็จะได้เข้ามานะแต่ว่าถ้าว่าบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเหลือมื้อหน้ามื้อในเฮามีเงินมีคำจักเล็กจักน้อยเฮาก็จะมาบิดแบ่งช่วยกันเล็กๆน้อยๆไปก่อน
เออ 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 เออ
เนาะ
เออ
อันนี้ก็ตามใจแท้ก็อยากอ่าช่วยเหลือในการตั้งเฮือนนี่แหละเนาะเพราะว่า
เออ
เฮือนมันก็เป็นบ่อนที่เฮาอยู่ทุกมื้อทุกเว้นเนาะ
แม่นแหละ
อืมถ้ามีเฮือนอยู่ก็สบายแล้วเนาะ
อืม
อืมโอเคเอาเพราะฉะนั้นเฮาขอตัวกลับก่อนได้ไหมนะ
เออสาธุเนอลูกหลานเอ้ย
อืมอยู่ดีมีแฮง เจ้า
มีบุญมีสู้มีโชคมีลาภต่อหน้าห้าหก
เจ้าเอาขอให้อยู่ดีมีแฮงได้ไหมเนอะสุขภาพแข็งแรง
เออ นั่น
ขอให้อ่าได้เงินได้คำมาปลูกหอปลูกเฮือนวันนี้
อืม
เอากลับกันเด้อพิมพานะอ่าตั้งใจเด้อวันนี้
อืม
ตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดการได้เงินได้คำหลายๆเด้อ
เออ
อ่าก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้มาพบมาพ้ออีกอ่าเป็นเคสหนึ่งเนาะเพราะว่าอ่าครอบครัวเพิ่นก็ดังที่เฮาได้สอบถามนำกันก็คืออาชีพหาเช้ากินค่ำเนาะเพราะว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่มีพ่อมีแม่ตั้งแต่น้อยพุ่นมาอ่าแล้วก็เพิ่นนั้นไปสร้างครอบครัวอ่าอยู่บ่อนหนึ่งแต่ว่าปะห่างกันนะมีลูกอยู่สี่คนเนาะแล้วก็เพิ่นนั้นมาสร้างครอบครัวใหม่อยู่ที่นี่เนาะแล้วก็มีบ่มีลูกทุกคนสำหรับอ่าสร้างครอบครัวใหม่นะมีแต่ลูกนำผัวเก่าอันมาอยู่นำคนหนึ่งอาชีพตอนนี้ก็คืออ่าเป็นควานช้างเนาะทุกคนเนาะก็คือไปอ่าบางไปบัญชาสร้างนะทุกคนเนาะได้เงินเดือนอยู่เดือนหนึ่งอันได้อยู่หนึ่งล้านหกแสนกีบต่อเดือนเนาะทุกคนเนาะหนึ่งล้านหกแสนกีบก็ ตกอยู่อ่า สองพัน กว่าบาทเนาะทุกคนเนาะประมาณนั้นก็เลยว่าเฮ็ดให้ครอบครัวเขาเจ้าอันอ่าบ่มีเงินเก็บพอที่ว่าจะเฮ็ดเฮือนหั้นนะอ่าสำหรับการไปเป็นควานช้างก็หาก็ไปไกลๆจะเข้าเดือนหนึ่งซื่อๆก่อนนั้นก็คือเป็นอาชีพรับจ้างอยู่เขตนอกนี่ก็คืออ่าในแต่ละเฮือนเนาะแต่ละบ้านของเขาเจ้าอยู่ในแถบใกล้เคียงเนาะถ้าหากว่าท่านใดมีเวียกมีการอยากรับจ้างเพิ่นก็ได้ไปนั่นทุกคนเนาะไปรับจ้างบางมื้อบ่มีคนรับจ้างก็บ่บ่ได้ไปก็คือบ่ได้เงินเนาะทุกคนเนาะจะประมาณนั้นการหาเงินหาคำอยู่เขตนี้เนาะอ่าการรับจ้างอยู่เขตนี้เนาะมื้อหนึ่งหรือว่าวันหนึ่งนี่ตกอยู่ประมาณ เจ็ดสิบพันกีบต่อมื้อนะทุกคนเนาะห้อยห้อยปลายกว่าบาทน้อยเดียวซื่อๆเนาะมื้อหนึงนะก็เลยว่าบ่มีเงินพอที่จะสร้างบ้านสร้างเฮือนให้อยู่เนาะทุกคนอ่าเพราะว่าเงินที่ได้มาก็ซื้อข้าวซื้อน้ำอ่า ซื้อยุกซื้อยาประมาณนั้นก็หมดไปเนาะทุกคนเนาะก็ครั้งนี้เฮามาพบมาพ้อเนาะเฮาก็ได้เอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็คือเงินของแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณีเนาะอ่าช่วยเพิ่นไป สองแสน เก็บก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบดมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับอ่าท่านใดเนาะที่ว่าอยากประกอบส่วนช่วยเหลือในการสร้างหอสร้างเฮือนให้กับเคสนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นนั้นอยากได้เฮือนแห้งอยากได้บ่อนอยู่แห้งนะอ่าถ้าหากว่าท่านใดมีจิตใจอยากอ่าสมทบทุนช่วยเหลือก็สามารถติดต่อมาหาเราได้เนาะทางเฟซทางไลน์ที่เราขึ้นไว้อยู่หน้าจอเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องเอามาฝากมาต้อนพี่น้องส่ำนี้ก่อนก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีตั้งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็ช่วยเบิ่งโฆษณาเป็นการอ่า support หรือว่าให้บ่าวลีมีรายรับในการเติมน้ำมุกน้ำมันออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือสังคมต่อไปเนาะทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนสบายดีพี่น้อง